โรงเรียนรามันศิริวิทย์ตั้งอยู่เลขที่ 180 หมู่ที่ 1 ตำบลกายูบอเกาะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประเภท สหศึกษา สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2506 บนเนื้อที่ 50 ไร่ มีคำขวัญประจำโรงเรียนที่ว่า สามัคคี มีวินัย ใจรักเรียน เพียรขยัน กตัญญู สีประจำโรงเรียนคือ ฟ้า เหลือง มีวิสัยทัศน์ที่ว่า จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เชิดชูคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีเอกลักษณ์คือ สถานศึกษาปลอดภัย ช่วยเหลือนักเรียนรอบด้าน บริการชุมชนทั่วถึง อัตลักษณ์นักเรียนคือ นักเรียนมีความสามัคคี สะอาด และมีจิตสาธารณะ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 398 คน เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น 193 คน และนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย 205 คน มีบุคลากรทั้งหมด 37 คน มีคณะกรรมการสถานศึกษาทั้งหมด 9 คน ผู้บริหารปัจจุบันคือ นายการันวาแมยีซา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนรามันศิริวิทย์ และนายอะหมัดดอละ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนรามันศิริวิทย์ หลักสูตรที่เปิดสอนมีด้วยกัน 2 หลักสูตรคือ 1. หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. โครงการการจัดการเรียนการสอนอิสลามศึกษาในโรงเรียนของรัฐ หรืออิสลามแบบเข้ม ระดับอิสลามศึกษาตอนกลางและตอนปลาย โรงเรียนรามันศิริวิทย์ยังเข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่ยากจน นักเรียนที่ถูกทอดทิ้ง ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดเตรียมสถานที่พักนอน และอาหารให้นักเรียน 3 มื้อ ตลอดจนมีบริการรถรับส่งทั้งวันจันทร์และวันศุกร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคใต้ ณ จังหวัดสตูล รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรม การประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรม การแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรม การประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรม การประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรม การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนที่มีผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 เป็นอันดับที่ 1 ของสพม.ยะลา ระดับ AA 99.30 คะแนน รางวัลชนะเลิศ ผลงานดีเด่น ด้าน Coding Achievement Award ประเภทครูผู้สอนดีเด่น Unplug Coding ระดับมัธยมศึกษา นายปฎิญญาแก้วแจ้ง โรงเรียนรามันศิริวิทย์ ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษา ตามวิสัยทัศน์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ว่า องค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุข